ห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอที่จำได้ ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ แปลกใจ อะไรกันนี่ หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย หรือใครกันแล้ว ลืมรองเท้าไว้หน้า ห้อง เธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่า ได้ยินเสียงร้องอย่า จะจะ ลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้อง นอน ใส่ ก่อนคุยกันสำราญเต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตู ลงกลอนเขาคงนอน ทับรอยพี่ชาย ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ช่างแสบสันทนาดวงแดแม่คนหลายใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย เจ้าของรองเท้าคือใคร ช่างยามใจพี่ชายเออเออเออ เออ
อ่าแจมครับสุดยอดครับ เหมือน ไม้ทองแดง <laughs> ครับผม